ข้าแต่บัณฑิต วาจาอันมีปาฏิหาริย์ มิบังควรหายไปในอากาศ ท่านต้องให้สาธุชนได้รับพรแห่งโพธิญาณจากโอษฐ์ของท่าน ถึงกาลอันสมควร ท่านจงตั้งสถาบันการศึกษา ให้ชื่อว่า โพธิยาลัย มหาวิชาลัย ในกาลนั้น ท่านจึงสำเร็จกิจที่แท้ ที่นี่ อุทยานสวนมะม่วง ศิลามงคลนี้เหมาะสมที่จะให้ท่านได้พักผ่อนต่อ หน้าที่ของเราคือนำพระมหาสัตว์ท่านนี้มายังที่นี่ ต่อจากนี้ไป ข้าขอมอบหน้าที่ให้พวกท่าน ช่วยดูแล คุ้มครอง พระมหาชนก พระมหาสัตว์ท่านนี้ด้วย
มาเลยมาเลย ของดีราคาถูก
พวกท่านจะให้เราอภิเษกสมรสกับพระราชาวัยหกสิบอย่างนั้นเหรอ
ห้าสิบเก้าพระพุทธเจ้าข้า
ท่านอำมาตย์ราชาองค์นี้อายุเกือบหกสิบนี่ยังไม่หนักหนาเท่าองค์ก่อนที่ดูแล้วจะโปรดชายหนุ่มมากกว่าหญิงสาวอย่างเราเราควรพอใจใครงั้นเหรอ
แต่ถ้าบ้านเมืองขาดพระราชาปกครองนานๆคงไม่เกิดผลดีแน่พระพุทธเจ้าค่ะ
มันต้องมีทางออกสิหากไม่มีพระราชาท่านใดถูกใจเราเราจะขอประกาศหาชายใดก็ได้ที่สามารถตอบปัญหาที่พระบิดาเราตั้งไว้
ขุมทรัพย์หนึ่งพึงคิด อาทิตย์ ขึ้น ขุมทรัพย์สอง อยู่ ทิศ อาทิตย์ ดับ คุมทรัพย์สามสี่นอกใน ให้คอยนับ คุมทรัพย์ห้า หกจับไม่นอก ใน
เป่าประกาศจากในวัง หากชายผู้ใดสามารถไขปัญหาของพระโปลชนกได้ชายผู้นั้นได้ขึ้นครองพระราชสมบัติและได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาศรีวลีเทวี ท่านรู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยมหรือไม่
หืมท่านอำมาตย์อ่านคำถามให้ฟังอีกครั้งได้หรือไม่
เราไม่รู้สึกยินดีกับผู้ใดเลย แบบนี้เราควรจะทำอย่างไรดี หรือเราควรกลับไปเลือกพระราชาจากแคว้นอื่น
แต่พระราชาเหล่านั้นมิได้ทำให้พระธิดายินดีนี่เพคะ
ถึงป่านนี้แล้ว เจ้ายังคิดว่าจะมีชายใดที่ทำให้เรายินดีได้อีกงั้นหรือ
ประกาศข่าวสารไม่ทั่วถึงหรือเปล่าทั้งแคว้นต้องมีผู้ใดมาไขปัญหาได้สิ
จะทำอย่างไรดี ขาดพระราชาปกครองแผ่นดินแบบนี้ข้ากลัวบ้านเมืองจะวุ่นวาย
ข้ารู้แล้วว่าจะทำยังไง อืม วันนี้ฤกษ์ดีเหมาะแล้วที่จะปล่อยผุสรถออกไปนอกวัง
พวกท่านคิดว่าราชรถเสี่ยงทายจะสามารถหาชายในมิถิลานคร มาไขปัญหาของพระบิดาเราได้แน่หรือ
ได้แน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ เราจะปล่อยราชรถออกไปนอกวังโดยไม่มีผู้ใดบังคับหากพระราชาหรือชายผู้ใดที่ราชรถไปพบและสามารถไขปัญหาของพระโปลชนกได้ผู้นั้นจะได้ครอบครองพระราชสมบัติ
เราอยู่ที่ใด ท่านเทวดานางนั้น หายไปไหนเสียแล้ว พวกท่านเป็นใคร
ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก
ต้นไม้บังแดดให้ด้วย
หากท่านคือผู้มีบุญญาธิการ ท่านจะต้องไขปัญหาของพระราชาได้
ปัญหาอันใดกัน
ท่านรู้หรือไม่ว่า ขุมทรัพย์สมบัติทั้งสิบหกแห่งมีที่ใดบ้าง
ขุมทรัพย์เจ็ดแปดมาทั้งลงขึ้น ขุมทรัพย์ชื่นอยู่ที่สี่ไม้รัง ใหญ่ ขุมทรัพย์กาวกว้างโย ชน์ประโยชน์ไกล ขุมทรัพย์สิบ อยู่ใน ปลายงา งอนขุมทรัพย์ ใหญ่ อยู่ที่ปลายขนหางเจ้า ขุมทรัพย์ พราวอยู่ยอดไม้ ไกว สลอน ส่วนสหัสธามธนูคู่ ภูทร ทิศใน เบื้องหัวนอนของบัลลังก์
สหัสถามธนูนี้ หนักพันแรงคนยก หากท่านยก
ไม่น่าเชื่อ
ปัญหาของพระราชาของท่าน มีเพียงเท่านี้หรือ
มีอีกหนึ่งข้อ ท่านรู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยมหรือไม่
หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม ข้าขอเวลาคิดไขปัญหาข้อนี้สักครู่ ท่านคือ พระธิดาของพระโปลชนกใช่หรือไม่
เราเห็นท่านไขปัญหาของพระบิดามาทั้งวัน คงจะเหนื่อยน่าดู
เดี๋ยว ข้าขอมอบให้ท่านเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของท่าน นี่สินะบัลลังก์ของพระธิดา ทิศนี้คือหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม
รู้ได้ยังไง
พวกท่านมีคำถามอยากถามข้าอีกหรือไม่
ไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ บัลลังก์สี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านเหมือนกันแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าด้านไหนเป็นหัวนอน
อัศจรรย์จริงๆพระราชาองค์นี้เป็นบัณฑิตที่ชาญฉลาดจริงๆขออนุญาตขัดจังหวะพระพุทธเจ้าค่ะพวกเรายังไม่ทราบเลยว่าท่านคือผู้ใด
ข้าคือพระมหาชนกโอรสของพระอัครมเหสีเทวีและพระเจ้าอริธมหาชนกพระราชาที่ถูกลอบปลงพระชน ข้าตั้งใจมามิถิลานครเพื่อยึดครองทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เคยเป็นของพระบิดาของเรา
พระโอรสนี่เอง
พระมหาชนกจริงๆหรือเนี่ย
เรายินดีที่จะคืนทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้แก่ท่าน แต่ขอให้ท่านได้ฟังเรื่องราวบางอย่างจากเราเสียก่อน เรื่องทั้งหมดเกิดจากความชั่วร้ายของอำมาตย์ท่านนั้นพระบิดาหมายจะเจรจากับพระอริฏฐชนกแต่อำมาตย์ท่านนั้นกลับทำให้เกิดสงครามหมายจะทำร้ายทั้งท่านพ่อของท่านและท่านพ่อของเรา ตลอดสิบหกปีที่ผ่านมาพระบิดาทรงเป็นทุกข์มากที่ตามหาพระเทวีกับท่านไม่เจอแม้แต่สิ่งสุดท้ายที่พระบิดารับสั่งกับเรายังเป็นเรื่องของท่านกับพระมารดา
พระบิดาของเจ้าเป็นห่วงเรากับมารดามากถึงเพียงนั้นเลยหรือ นี่เราเกือบทำพลาดอย่างมหันต์ที่แรกเราหมายจะมาก่อศึกเพื่อทวงราชสมบัติของพระบิดา เราเพิ่งรู้ความจริงทุกอย่างวันนี้เอง
พระมหาชนกนาถราชบพิตร ให้ หมู่มิตรอำมาตย์ใหญ่ ใจ กุศล ออกไปรับพระเทวีสิงห์มงคล ทั้งพรามพล กลับมิถิลานาคร ชัย พระเทวีรู้ว่า มหาชนกเจ้า ยังอยู่ ยาวมีชีวิตจิตสดใส น้ำตาตกอกสถานสารสวงใน ร้อง ดีใจ แทบเป็นลม ลม ทั้งยืน
วันนี้ถือเป็นวันดีของพวกเราชาวมิถิลานครเช้านี้พระมหาชนกได้สักการะสมโภชขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแล้วและคืนนี้จะมีพิธีอภิเษกสมรสกับพระธิดาศรีวลีเทวีด้วย
คิดอะไรอยู่หรือเพคะ
ชื่อว่าความเพียร ควรทำแท้ ถ้าเราไม่ได้ทำความเพียรในมหาสมุทร เราจักไม่ได้ราชสมบัตินี้
ความเพียรของพระองค์จะทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวมิถิลานครเพคะ
สิ่งที่ไม่ได้คิดไว้ จะมีก็มีได้ สิ่งที่คิดไว้ จะพินาศไปก็ได้ โภคะทั้งหลายของหญิงก็ตาม ของชายก็ตาม ไม่ได้สำเร็จด้วยความคิดเท่านั้น
พระมหาชนกเมตตาข้าด้วย ข้าไม่รู้จะทำมาหากินอย่างไรแล้ว
บ้านข้าด้วย เสียหายจากพายุจนไม่สามารถอยู่ได้แล้ว
มารดาอย่าร้องไห้ เราต้องไม่เป็นอะไร
เจ้าชื่ออะไรเจ้าเด็กน้อย
ข้าชื่อชีวกะ
ข้าตั้งชื่อนี้ให้ เพราะหวังว่ามันจะมีชีวิตรอดปลอดภัย เหมือนชื่อของมัน
อย่าวิตกไปเลย เราจะช่วยเหลือพวกเจ้าทุกคน เพราะปัญหาของพวกเจ้าก็คือปัญหาของเรา และบ้านของพวกเจ้าก็คือบ้านของเราเช่นกัน นี่คือบ้านของเรา บ้านที่เราได้มาด้วยความเพียรพยายาม จนได้ครองราชสมบัติโดยธรรม เราจึงต้องปกครองบ้านเมืองของเรา ด้วยทศพิธราชธรรม
ทศพิธราชธรรมคืออะไรหรอ ท่านอุทิศพราหมณ์
ทศพิธราชธรรมคือธรรมสิบประการที่พระราชาทรงบำเพ็ญเพียรมาโดยสม่ำเสมอ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะท่าน
การให้ทาน ต้องให้ทานที่เป็นอามิสทาน และธรรมทาน
อามิสทานคือการให้สิ่งของ และธรรมทานคือการให้ความรู้ การรักษาศีล
การบริจาค
การสละสุขเล็กๆน้อยๆ จะทำให้เราได้สุขอันยิ่งใหญ่
ยังไง
ออกไปก่อนได้ไง
กลับไปต่อแถวซะ
ความซื่อตรง
หืม ดอกไม้เหี่ยวอ่ะ
ความอ่อนโยน และความเพียร
ส่วนทศพิธราชธรรมอีกสี่ข้อ ก็คือ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวค่อยช่วยกันเก็บ
ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียน ความอดทน ชีวกะ เจ้าดูให้ดีล่ะ ช่วยเขาเก็บผลไม้ให้ถูกว่าเป็นของแม่ค้าคนไหน แบ่งให้ถูกล่ะ
และสิ่งสุดท้าย คือความเที่ยงธรรม
เมื่อเช้านี้ พระชนนีพระนางศรีวลีเทวี ได้ทรงประสูติพระราชโอรสแล้ว
ทรงพระเจริญ พระมหาชนกทรงพระเจริญ
เราขอตั้งชื่อพระโอรสของเราว่า ทีคาวุ ราชกุมาร
เฮ ทีฆาวุราชกุมารเจริญการกำหนด เป็นพระโอรสผู้ทรงชัยเติบใหญ่ มัน ควรได้รับอุปราชาภิเษกอเนกนั้น เป็น สำคัญสำเร็จราชการงาน แผ่นดิน